สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่เขื่อนลำตะคองนะครับผม ก็ มาแวะอยู่เขื่อนลำตะคองนะครับอันนี้อยู่ด้านหลังของผมนะครับผมก็ จอดแวะนะครับผม ข้างหลังนู้นก็เป็นทางด่วนนะครับผมทางด่วน โคราชนะครับอันนี้ผมก็มาแวะข้างทางกันก่อนจอดพัก ริมทางนะครับดูวิวดีๆนะครับผม เดี๋ยวลองดูทางด้านหน้าดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น เขื่อนลำตะคองนะครับผม โน่นข้างล่างนะมีรถด้วยนะครับข้างล่างนั้นมีรถด้วยตรงเขื่อนลำตะคองนะครับมีวัวมีควายตรงนู้นนะครับผม ตรงนู้นแสงตะวันมันเจิดจ้าฝนจะตกแล้วนะครับอันนี้เขื่อนลำตะคองนะครับ วันนี้ผมกลับเดินทางกลับโคราชนะครับผมกลับบ้านก่อนสักวันหนึ่งนะไปทำธุระนะครับวันนี้ ทางก็ จะมาจากกรุงเทพนะครับกรุงเทพนี้จะมุ่งไปที่ ภาคอีสานนะครับนี่ทางด่วนโคราชนะครับผม สวยงามนะครับถนนก็โล่งๆครับวิ่งกันยาวๆนะครับผม โอ้มีก้อนหินด้วย นี่ครับ ก้อนหินภูเขาแท้ๆนะครับผม แน่นอนครับ บรรยากาศดีมากครับผม นี่ทางนี้อยู่ในรถยังไม่ออกมาเลย นี่นะครับรถ ที่มา ยางสวยไหมครับ จอดพัก ผมจอดพักหลายรอบแล้วครับก็เลยหาวิวข้างๆว่าจะหาที่เวลาจอดพัก กินอาหารด้วยนะครับ อันนี้เป็นเวลา4 โมงนะครับ บรรยากาศข้างล่างน่าลงไปมากเลยนะครับดูมีรถ มีอะไรวิ่งลงไปได้ด้วยตรงโน้นนะไม่รู้เขาลงไปตรงไหนนะครับ นู้นนะครับ ภูน่าไปมากเลยนะครับ เนี่ยถ้าไป ลงไปนู่นนะครับมีแล้วก็มีรถ จอดหาปลาตรงนู้นนะครับผม แต่มันจะไกลมากเลยเนาะ ไกลจนสุดสายตาด้วยแหละครับ โอ้โห เป็นไงครับทางด่วนโคราชสวยงาม นี่เลยครับ เพิ่งลงมาจากรถได้นะครับเดี๋ยว ถามแฟนก่อนมีอะไรมั่งวันนี้ เราแคมปิ้งสักแป๊บนะครับผม อ้าวนี่ข้าวเหนียว เอานี่แกะมาให้ดูก่อน แทนแทนแทน
ตะเลียน อันนี้เขา
ทุเรียนนี่ข้าวนะครับ อันนี้ข้าวเป็น หมูนะครับ ใช่ห
หมูกับ
มูปิ้งหมู
มันเนื้อ
เนื้อย่างนะครับ มีขนมมีเงาะนะครับผม
กินข้าวทางมัน
ลูกเบลเลอร์แล้วครับลูกใหญ่มากนะครับผม ซื้ออยู่โคราช โลละ140 บาทเนาะถูกๆบ่แพงเลยครับ140 บาท เมดลูกนี่500กว่านะครับผม เขาปาดให้แล้วแกเลยได้ ว่า
แซ่บ
จับให้ต้องทำท่า
แซ่บแซ่บ ใหญ่ใหญ่ไหม
โอ้โหจะได้ เด็กมาเด้อพี่น้อง
เร็วไปเร็วพี่น้องเอ้ย งานเอาผู้ใหญ่กันใหญ่เลยแท้
ถ้ากินทุเรียนถ้านี่กินข้าวจำแก้วเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแท้
ทุกก็กินพอดีหรอก น้ำนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้เติมน้ำมันมา1,000ก็ได้น้ำขวดหนึ่ง
ได้เลยได้เนี่ย ไอ้น้อยเดียว
ฮะ เฮ้ยจะเป็น ฟังหนึ่งบาทเลย เอามาให้กิน โอ้ยขอกินน้ำเน่เด้อทุเรียนหน่อยเด้อ ของโปรดของเพื่อนนี่นะ นี่นะ
แกแล้วไหม <laughs> มันอันอยู่ข้างทางต้องทำใจแต่บ่มีแนวแกะ เขาขีดให้
เอามาเลยเลยครับ
เขาขีดให้ก็เลยได้แบบบ่งามปานใดว่า
ทั้งแนม
เขาขีดให้เขาก็มาแกะเอา
กล่องทั้งแนมรถข้างนอก <laughs>
ขนาดอยู่น้ำอันนี้
หวานมากเลยเนี่ย
ขนาดอยู่น้ำโคกจังซี่น่ะน้ำกลางถนนนี่แมงวันตัวบักใหญ่
เม็ดนะครับดูเม็ดนะครับ เม็ดนิดเดียวเอง นะ อย่าว่าปัญญาสินะผมจะกินมุมม่ามนิดนึงนะครับเนาะบ่มีซ่อนเนาะ หน้าตาก็ยิ้มแม่มหน่อยขี่รถเบิดมือเนาะวันนี้เนาะจอดเบิดมือ <laughs> จอดหลายรอบแล้ว โอ้เม็ดนิดเดียวเองอะ
เอามือ
เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมก็ จะกินต่อให้อิ่มแล้วค่อยไปบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับที่มองเห็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ บรรยากาศ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนดีนะครับตรงนู้นหน้าทางฝนจะตกแล้วนะครับตรงนู้นนะมันมืดนะครับผม อันนี้ ก็กำลังเก็บของกำลังจะเดินทางต่อไปเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงถ้า ใครเข้ามารับชมช่องของ PP View ก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับผมอยู่แถวนี้เริ่มเจริญมากแล้วนะครับเพราะว่ามีทางด่วนแล้ว โคราชมีทางด่วนก็เริ่มเจริญแล้วนะครับ นี่นะครับก็มีภูเขามีรถวิ่งนะครับถนนก็สวยดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมขับมารถมาก็ไม่ได้ขับเร็วมากนะครับขับประมาณ70 80 70 80 100นะครับวิ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิวทิวทัศน์ทั่วไปนะครับ สวยงามนะครับ เฮ้ยไปนั่งก้อนหินให้หน่อย อันนี้บังคับแฟนให้ไปนั่งบนก้อนหินนะครับผม แต่นั่นแหละ นี่ต้องบังคับนะครับ <laughs> เป็นไงบ้างรู้สึกบรรยากาศดีไหมครับ บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีด้วย อันนี้ไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์แฟนตัวเองนะครับแต่ตอนที่อารมณ์ดีอยู่นะสัมภาษณ์ได้ <laughs> วันไหนอารมณ์ไม่ดีสัมภาษณ์ไม่ได้ครับโดนด่าครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ เก็บมาฝากประมาณนี้นะครับ
ถ่ายรูปไปเนาะนะ
ก็ประมาณนี้